เขื่อนน้ำแก่นนะครับผม
ครับ
มาเจอลุง อ่า ผู้เฒ่านะแหมรปภนะครับนะสารเนี่ยนะสารเนี่ยสารเนี่ยสารเนี่ยอืม
ท่านไทย
เออสารเนี่ยมันจะถ่ายเนี่ย สารเออ สารติบเข่าเนี่ยนะ อืม อืม ติบเข่าติบเข่า งานฝีมืองาน handmade นะ อันนี้ นี่หน่วยจักพันนี่ หน่วยนี่
อันนี้ก็ก็
มันก็รวมกัน
หกก็ก็รุ่นเดียวเลยแหละก็
อ๋อ
หก
หกสิบ หกสิบพันนะ
มันเป็นน้อยนี่กันมันแล้วเราซ้ำตัวนั้นแหละ
เออแมน เออหกสิบพันนะครับเนาะ อยู่กันแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเด้อนี่นอกเออ ตอกเหน็บ ฝาเห็นไหมนะ หวัดเขาหวัดเขา มีกระด้ง
ดงหวด
ดงหวัด ปิงหนูหนูหนูยังหนูป่าหนูยังเนี่ย
อืมนึกว่าคือกับ
ป่า ป่ามันแห้งแล้วเด้เนี่ย
อืมนี่
แห้งแล้วกินได้หรือบ่เนี่ย
กินได้หรือเปล่า
อืม หนูป่า แมงอ่อนมีไง
เขี้ยม
เขี้ยมแมงอ่อน
ไปให้กับไปเห็น
อ๋อนี่ยังนี่ลงยังนี่
เชื่อบัก บักอื้อดิ
อ๋อมาเอื้อ
อืม
อ๋อมันน้อยเม็ด
มันแกนมันน่ะ
อ๋อแกนมันมาเอื้อเออเป็นเสื้อ
เกณฑ์ เดี๋ยว
อืม
นี่เสื้อตัวนี้นี่
โอ้
ไปเอาอยู่พามดูกันมาเขา
นี่สังนี่เหลา เหลาอะ
บ่นำ
โอ้น้ำดื่ม
เออน้ำดื่มอืม
ผมมีแหละเราอยู่นี่
เรามีเนาะ มาเอื้อมาเอื้อ
ได้ลุงกับพวกกันมันงามเลยนะได้หุ่นดินเลยนะ
อืม
ดินแห้งแห้ง
นี่ยังมักท่านนี่
เออมันท่านเก็บตับ
มักท่าน
ฮอดเดือนหน้าเราก็
อืม หนึ่ง
ต้มต้มแล้วเอาน้ำตาลเอากะทิคนคนให้ลูกน้อยกินแบบแกงหวาน
อ๋อเออเขาทาเขาทาเป็นตาแซบเนาะ
เป็นเทพอยู่
เออ เรามาคันนี้นะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่นะ รถพี่ก็สวยนี่นะรถหล่อเนี่ยรถหล่อ ชัยบุรี เอส เอส รอรอบอนี่ไม่ใช่ เอส เอส บอ ตัวอักษรมันรอรอบอ รอรอ ค่อยอ่านเป็น เอส เอส ไหม <laughs> สี่ห้าห้าห้า รถหล่อนะรถแรง แรงจัดในย่านนี้นะคันนี้ <laughs> ไม่ใช่โฟวินแล้วเนี่ยมันห้าวินแล้วเนี่ย <laughs> นอนนี่วะ อืม เขื่อนน้ำแก่นนะครับ เมืองหงสานะ สปริงเวย์นะไม่มีน้ำน้ำแห้ง ในท้ายเขื่อน เมื่อกี้เราลงมาจากข้างบนด้วยนะครับทางลงมานะวนวนลงมาข้างล่างเนี่ย เขาบอกไอ้ตัวนั้นเครื่องปั่นไฟนั่นน่ะไอ้ตัวนั้นเป็นหนกๆนั่นน่ะ เอาดินพอกเอาไว้เอาปูนเอาหินปูน พอกเอาไว้นะเป็นเครื่องปั่นไฟนะ เห็นเขาว่ามางั้นนะเมื่อกี้ ไม่มีสัญญาณเน็ตเลยนี่ ไอ้มีสัญญาณเน็ตบ่ มีอยู่ที่ ค่อยขึ้นมีเหรอ รักหา รักหามีแล้วเนาะ ทางสุดยอดเนาะทางเนาะป้าโถ ยุ่งยากทางเฮ้ย
ธรรมดา
ชมบรรยากาศไปเลยนะครับ ลุงโต้งพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้มาเขื่อนน้ำแก่นนะ มาส่งลูกค้า มาตรวจงานตรงนี้นะครับผม เริ่มร้อนแล้วครับ หลบร่ม ป่าไม้เขาสมบูรณ์อยู่นั่นเนี่ย มีไก่ป่าด้วยนะสองสามตัวนะ การถนอมอาหารปิ้งเนื้อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมลุงโต้งพากินพาเที่ยวนะครับผม มาพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ